ตอนที่สองร้อยสี่สิบหกปทุมสูติ วินาทีต่อมาเจดีย์หวงเซียนหลิงที่แผ่ไอพลังแห่งโบราณกาลจำนวนมหาศาลก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าของเย่ฉางชิง ไอพลังหวงเสวียนล่องลอยอยู่จางๆสัญลักษณ์โบราณลอยวนช่างดูลึกลับยิ่งนัก ขณะเดียวกันลูกบอลเพลิงขนาดใหญ่ที่อยู่ภายในปากของมังกรสายฟ้าลูกนั้นก็เจิดจ้าขึ้นกว่าเดิมกระแสพลังงานเปล่งประกายออกมามิหยุดดูแล้วช่างน่ากลัวยิ่งนัก ขณะที่ได้เห็นนิมิตที่ทั้งแปลกประหลาดและสมจริงเช่นนี้ แม้เย่ฉางชิงจะยังคงมีท่าทีส่งบันนิ่งมิได้เผยสีหน้าใดๆออกมามากนักแต่ความจริงกลับหวาดกลัวมิน้อย คิดมิถึงว่านิมิตวันนี้จะน่ากลัวถึงเพียงนี้หากรู้ว่าจะเป็นเช่นนี้ข้าคงมิพูดประโยคเหล่านั้นออกไปเสียก็ดี เย่ฉางชิงได้แต่บ่นพึมพำกับตัวเองขณะเดียวกันก็รู้สึกเคร่งเครียดและพร้อมจะปล่อยเจดีย์หวงเซวีนหลิงหลงที่อยู่ตรงหน้าออกไปตลอดเวลา ผ่านไปชั่วอึดใจ ลูกบอลเพลิงขนาดใหญ่ที่อยู่ภายในปากของมังกรสายฟ้าลูกนั้นก็สว่างจ้าขึ้นมาอีกครั้ง มองดูแล้วราวกับท้องฟ้ามีพระอาทิตย์ที่แผ่แสงอันเจิดจ้าและไอพลังอันน่าสะพรึงกลัวเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งดวง หก วินาทีต่อมาหลังจากเสียงคำรามอันกึกก้องของมังกรดังขึ้นบนท้องฟ้าอีกครั้ง ปากของมังกรสายฟ้าก็เปิดกว้างออกอย่างรวดเร็วก่อนพ่นลูกบอลเพลิงภายในปากลูกนั้นออกมา ทันใดนั้นลูกบอลเพลิงก็กลายเป็นลำแสงอันลุกโชนสายหนึ่งอัดแน่นไปด้วยพลังทำลายล้างอันน่ากลัวทะลุผ่านฟากฟ้าลงเบื้องล่างทันที ทุกที่ที่ลูกบอลเพลิงลอยผ่านบริเวณนั้นจะเกิดการบิดเบี้ยวแยกออกพังทลายและมีประกายไฟกระจายอยู่เต็มท้องฟ้าราวกับดอกไม้ไฟที่จุดขึ้นลูกแล้วลูกเล่า เมื่อเห็นภาพอันน่าหวาดหวั่นตรงหน้า เย่ฉางชิงก็เพ่งสมาธิและปล่อยเจดีย์หวงเซียนหลิงหลงออกไปโดยมิลังเลทันที ชั่วพริบตาเจดีย์หวงเซวีนหลิงหลงอันลึกลับก็ตั้งตระหง่านขึ้นจากพื้นราวกับภูผาก่อนพุ่งเข้าใส่ลูกบอลเพลิงขนาดใหญ่ลูกนั้น ขณะเดียวกันเจดีย์หวงเซวีนหลิงหลงยังได้ปล่อยลำแสงอันสว่างไสวออกมาตลอดเวลาอีกด้วย พร้อมกับสัญลักษณ์มากมายที่ปรากฏขึ้นไอพลังหวงเซวีนนับมิถ้วนพลันหลอมรวมเป็นไอพลังหวงเซวีนขนาดใหญ่สองสายพันรอบตัวเจดีย์ทั้งหมดเอาไว้ราวกับงูยักษ์ เปรี้ยง วินาทีต่อมาลูกบอลเพลิงขนาดใหญ่และเจดีย์หวงเซวีนหลิงหลงก็เกิดการเผชิญหน้ากันขึ้น ตูม หลังจากคลื่นพลังอันรุนแรงพุ่งออกมาท้องฟ้าในรัศมีนับสิบลี้ราวกับห้วงอากาศถูกมีดกรีดจนเกิดรอยแยกขึ้นมารอยหนึ่ง จากนั้นท้องฟ้าก็เริ่มบิดเบี้ยวเป็นรอยแตกแยกออกพังทลาย มินานเมื่อไอพลังอันปั่นป่วนจำนวนมหาศาลแผ่ออกมา เย่ฉางชิงก็รู้สึกเหมือนตัวเองได้เห็นโลกสมัยก่อนบรรพกาลที่มีแต่ความเวิ้งว้างและมืดมนด้วยตาตนเอง เหน็บหนาวและโดดเดี่ยวความมืดอันไร้ขอบเขตบางครั้งก็มีแสงอัศนีบาทอันน่าสะพรึงกลัวฟาดฟันลงมา จนผ่านไปหลายอึดใจ ดวงตาของเย่ฉางชิงพลันเกิดแสงบางอย่างแวบผ่าน เอ๊ะ เขาได้สติขึ้นมาอีกครั้งพร้อมกับมีสีหน้าที่เปลี่ยนไปและดวงตาที่เบิกโพลง เมื่อห้วงอากาศที่ถูกทำลายนั้นมีลำแสงสีเขียวสายหนึ่งพุ่งออกมาจากไอพลังที่ปั่นป่วนก่อนที่ลำแสงสีเขียวอีกนับมิถ้วนจะพุ่งตามออกมาราวกับหาฝน เพียงพริบตาไอพลังที่อยู่ส่วนลึกในห้วงอากาศก็โหมซัดอย่างรุนแรงอีกครั้งราวกับจะมีสิ่งมหัศจรรย์ก่อเกิดขึ้นมา แล้วในขณะที่เย่ฉางชิงกำลังสูดหายใจเข้าปอดลึกๆด้วยความหวาดหวั่นนั้น ดอกบัวลึกลับดอกหนึ่งค่อยๆปรากฏขึ้นกลางอากาศ สัญลักษณ์โบราณลอยปกคลุมราวกับขนนกที่เปล่งแสง หมอกอันงดงามแผ่ออกมามีไอพลังจางๆลอยวนอยู่ลวดลายซับซ้อนปรากฏขึ้นลางๆบนดอกบัวช่างดูอัศจรรย์ยิ่งนัก เย่ฉางชิงตะลึงงันไปทันทีที่เห็นภาพทั้งหมด หรือว่านี่ก็คือปทุมสูติในตำนาน แต่ว่า นี่มันน่าเหลือเชื่อเกินไปกระมัง ใช่แล้ว นี่เป็นเพียงนิมิต ทั้งหมดนี้เป็นเพียงนิมิตที่ไร้ประโยชน์ ระหว่างที่เย่ฉางชิงรู้สึกสับสนและคาดเดาไปต่างๆนานาอยู่นั้น ปทุมสูติในตำนานดอกนี้ก็หลุดออกมาจากมวลพลังอันโกลาหลก่อนจะค่อยๆลอยออกมา ผ่านไปไม่กี่อึดใจ หลังจากปทุมสูติลอยออกมาจากมวลพลังที่เกิดขึ้นกลางอากาศรอยแตกร้าวมากมายกลางอากาศเมื่อครู่ก็เกิดการผสานกันจนกลับมาเป็นปกติอีกครั้งภายในพริบตานิมิตมากมายก็มลายหายไปด้วยเช่นกัน มิเพียงเท่านั้นเวลานี้เหมือนว่าเย่ฉางชิงจะรับรู้ได้ว่าตัวเองนั้นมีความเชื่อมโยงบางอย่างกับปทุมสูติดอกนี้ แต่ความรู้สึกนี้ช่างเลือนลางยิ่งนัก ทว่ามินานก็ค่อยๆชัดเจนขึ้นราวกับถูกหลอมรวมให้เป็นหนึ่งเดียวกันกับดอกบัว มิน่าจะใช่ ข้าเข้าใจผิดงั้นหรือ นี่มันเรื่องอะไรกัน นี่เป็นปทุมสูติในตำนานเชียวนะ แต่ข้าเป็นเพียงผู้ที่เพิ่งเริ่มบำเพ็ญเพียรเท่านั้น แล้วเหตุใดทั้งสองจึงมีการเชื่อมโยงกันเช่นนี้ได้ หลังจากเงียบไปครู่หนึ่งเย่ฉางชิงก็เกิดความคิดบ้าบิ่นบางอย่างขึ้น ในเมื่อปทุมสูติมีความเชื่อมโยงกับเขาเช่นนี้บางทีเขาอาจจะควบคุมปทุมสูติได้ก็เป็นได้ วินาทีต่อมาเย่ฉางชิงจึงเพ่งสมาธิ วินาทีต่อมาปทุมสูติก็ได้ปรากฏขึ้นตรงหน้าของเขาแทบจะทันทีราวกับสิ่งมีชีวิตก็มีปาน ทันทีที่เห็นภาพตรงหน้า เย่ฉางชิงถึงกับเบิกตาโพลงรู้สึกราวกับมีเสียงวิ่งดังขึ้นในโสตประสาท จนเวลาผ่านไปครึ่งก้านธูป เย่ฉางชิงจึงได้ลองยื่นนิ้วออกไปด้วยสีหน้าสับสนเพื่อสัมผัสปทุมสูติที่ยังคงมีไอพลังลอยวนอยู่รอบ ฮ่าฮ่า สูตร วินาทีที่ปลายนิ้วของเขาสัมผัสกับปทุมสูติ เย่ฉางชิงก็ต้องสูดลมหายใจเข้าเฮือกใหญ่อย่างอดมิได้ นี่มัน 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 นี่มันของจริง อีกทั้งความรู้สึกเช่นนี้ช่างยอดเยี่ยมยิ่งนัก เมื่อปลายนิ้วแตะลงเบาๆที่บัวกลีบหนึ่งสัมผัสนี้ราวกับผิวของเด็กทารกก็มีปาน อ่อนนุ่มละเอียดบอบบางช่างน่าเหลือเชื่อยิ่งนัก ทว่าขณะที่ใบหน้าของเย่ฉางชิงปรากฏรอยยิ้มยินดีขึ้นมานั้น วินาทีต่อมาท่าทางของเขากลับแปรเปลี่ยนเต็มไปด้วยความฉงน เพราะตอนเจดีย์หวงเซวีนหลิงหลงนั้นเขายังพอสามารถคาดเดาที่มาได้ เพราะอยู่เมืองหลวงเขานั้นเปรียบดังตัวแทนของท่านเทพฉางชิง อีกทั้งเพื่อเป็นการบำรุงขวัญและกำลังใจให้กับเหล่าสาวกเขายังได้ใช้ความคิดไปมิน้อยอีกด้วย การที่ท่านเทพฉางชิงผู้อยู่เหนือกว่าผู้ใดจะมอบของขวัญสักชิ้นให้แก่เขาก็นับว่าสมเหตุสมผลแล้ว แต่ว่าปทุมสูติในตำนานดอกนี้มันอะไรกัน เขาเป็นเพียงบรรพจารย์ของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนตัวปลอมเท่านั้น ส่วนคำพูดก่อนหน้านี้นั้น เขาเพียงต้องการให้เกิดภาพนิมิตเพื่อทำให้บรรพจารย์ตัวปลอมเช่นเขาดูสมบทบาทมากขึ้นก็เท่านั้น ทว่าสุดท้ายมีนิมิตปรากฏขึ้นก็จริงแต่ว่าปทุมสูตินี่มันเรื่องอะไรกันแน่ นี่คือสุดยอดสมบัติศักดิ์สิทธิ์ในตำนานเชียวนะ สุดยอดสมบัติศักดิ์สิทธิ์เช่นนี้อย่าว่าแต่ในโลกเซียนเช่นนี้เลยแม้แต่บนสวรรค์ก็เกรงว่าคงเป็นสุดยอดของศักดิ์สิทธิ์ด้วยเหมือนกัน หรือว่าบรรพจารย์ท่านใดของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนจะมอบให้ข้า เป็นไปมิได้ นี่เป็นไปมิได้เด็ดขาด ข้อมูลของบรรพจารย์ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนในอดีตเขาล้วนทราบดี ตาเฒ่าพวกนั้นแม้จะขึ้นสวงสวรรค์แล้วก็มิมีทางที่จะมีอำนาจมากขนาดนี้มิฉะนั้นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนก็คงมิตกต่ำอย่างเช่นตอนนี้หรอก หรือว่า หรือว่าทั้งหมดนี้ล้วนเกี่ยวข้องกับเขา แต่ว่านี่มันมิถูกต้องนี่นา แม้เขาจะเป็นผู้ทะลุมิติทว่ามาถึงโลกเซียนแห่งนี้ข้ากลับเป็นเพียงคนไร้ค่าที่มิมีรากวิญญาณผู้หนึ่งเท่านั้น จนถึงวันนี้แม้จะมีรากวิญญาณแล้วแต่ก็ยังมีตบารมีเพียงแค่ระดับรวมชีพจรเท่านั้น แต่เหตุใดวันนี้จึงเกิดความเชื่อมโยงกับปทุมสูติในตำนานดอกนี้ได้ นี่มันมิสมเหตุสมผลเอาเสียเลย มิใช่ มิใช่ นี่มันมิสมเหตุสมผลเลยสักนิด จนเวลาผ่านไปถึงหนึ่งก้านธูป น่าปวดหัวยิ่งนัก เย่ฉางชิงจึงค่อยๆถอนหายใจออกมาจากนั้นก็ยิ้มบางๆปล่อยไปก่อนก็แล้วกันรอวันหน้าบำเพ็ญเพียรสำเร็จแล้วถึงตอนนั้นคงหาคำตอบได้กระมัง เอ่ยจบเย่ฉางชิงก็เพ่งสมาธิก่อนที่ปทุมสูติที่ลอยอยู่ตรงหน้าลอยลงไปใต้ฝ่าเท้าของเขา เขาชั่งใจเล็กน้อยจากนั้นจึงยกเท้าข้างหนึ่งเหยียบลงไปที่ปทุมสูติ แล้วก็เป็นไปดั่งที่เขาคาดการเอาไว้ปทุมสูตินี้ได้ปรากฏสิ่งใดๆที่เกินความคาดหมายของเขา วินาทีต่อมาเขาก็พาร่างทั้งร่างขึ้นไปยืนอยู่บนปทุมสูติได้ เมื่อตั้งสมาธิปทุมสูติก็ค่อยๆลอยขึ้นไปทันที